สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆแล้วก็ ชาว YouTube ได้ดูนะครับ เป็นการ นี่นะครับ ผนังบ้านนะครับ จะมีรอยขีดข่วน ดินสอนะครับ เป็นรอยนะครับ ก็ เราจะเช็ดทำความสะอาดมันก็จะยากนะครับ บางครั้งครับมี ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ก็จะโซนหน่อยนะครับ ก็จะ เอา ดินสออะไรมาขีดตามฝาผนังนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะ ทำความสะอาดง่าย ๆนะครับ ถ้าเราเอาผ้า เช็ดนะครับ ก็ จะไม่ออกหมดนะครับ ก็จะมีเป็นรอยอยู่นะครับ เป็นรอยอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขีดสัก ทดลองให้ดูสัก 3-4 เส้นนะครับ นี่ครับ ผมสวมวิญญาณพ่อบ้านใจกล้าเลยนะครับ ถ้าลบไม่ออก พรุ่งนี้ผมโดน แม่บ้านเล่นงานแย่เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะมีเทคนิคดีนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ใช้ยาสีฟันนะครับ ใช้ยาสีฟัน ทาบางๆนะครับ แล้วก็ปล่อย ทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ ผ้า ซับน้ำนะครับ บิดให้มันหมาดนะครับ แล้วก็มาทำการเช็ดนะครับ จะทำให้ รอยดินสอนะครับ ที่เรา ขีดข่วนหรือ ลูกเด็กเล็กแดงเราขีดข่วนนะครับ ก็จะ หาย ไม่มีรอยเหลือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา นี่ครับยาสีฟันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า คลิปนี้คือทำ ตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่า ผมเข้างานตอนเช้านะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ นี่ครับแล้วก็เอา ยาสีฟันทาบางๆนะครับ ก็ทิ้งไว้สัก นาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาผ้ามา เช็ดอีกรอบนึงนะครับ เป็นผ้าชุบน้ำมาหมาดๆนะครับ คือ เรา สามารถเอา หลอดยาสีฟันที่เราใช้หมดแล้วนะครับ แต่ ใช้หมดแล้วเราก็ทิ้ง เราก็อย่าไปทิ้งเขาเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็มาบีบ เอามาใช้ได้นะครับเอามาเศษของยาสีฟันหลอดยาสีฟันที่ ไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่นะครับเราก็จะทิ้งไว้ประมาณนาทีนึงครับว่าผม จะเอาผ้ามาเช็ดให้ดูนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรารอไปประมาณ1 นาทีครับแล้วก็เอา ผ้ามาเช็ดเลยนะครับ เดี๋ยวช่างภาพขยับไปทางซ้ายหน่อยครับ โอเคครับ แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดได้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ความแตกต่างนะครับ นี่นะครับ หมุนไปเรื่อยนี่ครับเช็ดไปไม่มี ทิ้งรอยติดไว้เลยนะครับ ก็อย่างนี้ก็ผม รอดนะครับไม่โดนแม่บ้านตีหัวนะครับดูนะครับเอา ช่างภาพเอาไปใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ โอ้เป็นเนื้อเดียวกับ ผนังที่ไม่ได้โดนขีดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ